สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้เจทีจะมาทำคลิปนะคะ เช็คความรู้สึกของเขานะคะณช่วงเวลานี้นะคะเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ จะทำทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากดูคลิปเก่าๆคลิปความรู้สึกนะคะ สามารถเช็คได้นะคะของ เจ ที Timeless นะคะ ไม่ได้จำกัดนะคะ แต่ดูได้ สามถึงหก เดือนนะคะ แล้วมาดูใหม่ได้นะคะ เช็คความรู้สึกเขาแต่อันนี้เราจะเช็ค สดๆเลยนะคะ ว่าเขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้นะคะ เจทีมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดเหมือนเดิมนะคะสาม deck deck ที่หนึ่ง deck ที่สอง deck ที่สามตั้งสมาธินะคะ ก่อนเลือกนะคะ ดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงนะคะอย่าเอาไปตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็นะคะเจทีขอบพระคุณนะคะ คนที่มาทำทำสแตมเวลาเพื่อคนอื่นนะคะ คนที่มากด subscribe ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เยอะแยะนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีสามารถแอดเข้ามาหาเจทีได้เลยนะคะเจทีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ทักเจทีมาก่อนด้วยนะคะ บางทีเจทีตอบกลับช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสินะคะว่าณตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่ deck นี้นะคะ เรามาดูซินะคะว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆของเราตอนนี้นะคะ ขอดูเลยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนของเราตอนนี้นะคะ อืม ขอดูไพ่คนที่เลือกไพ่กองนี้หน่อยค่ะ ไพ่ห้าไม้นะคะ สถานที่ทำงานก็ได้นะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราไพ่ปิดหูปิดตานะคะ เขาขัดแย้งในตัวเองหรือในกรณีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้อาจจะนะคะ มีปัญหากันหรือเปล่านะคะไพ่กองนี้ของเรานะคะแฮงแมนนะคะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันหรือเปล่าคะเพื่อนที่เลือกไพ่กองนี้ สองดาบนะคะ <laughs> มันจะไฟกันจริงๆนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้เขารู้สึกว่าคุณไม่ยอมเขานะคะ Seven of Wands นะคะหนึ่งเหรียญนะคะ เนี่ย ในกรณีหนึ่งเขารู้สึกว่าคุณไม่ชอบเขานะคะ ไม่ชอบในการกระทำของเขาที่ทำงานก็ได้หรือ Seven of Wands นะคะ คือเหมือนมีการไฟกันเห็นไหมคะ ไฟกันตลอดหนึ่งเหรียญแต่แอบมีความรู้สึกดีในหนึ่งเหรียญนะคะ อาจจะทำงานร่วมกันไหมเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะสองดาบนะคะ แล้วก็ Seven of Wands นะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่างรอนะคะ ทั้งใต้อีโก้ทั้งคู่เลยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรารู้สึกดีนะคะ แต่เหมือน เข้าหาทีไรไฟกันทุกทีนะคะ ไม่ชอบไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่นะคะไพ่ธาตุไฟ นะคะ เนี่ย แอบส่อง แอบสืบ แอบดูเรื่องของคุณนะคะ ตามสตอรี่นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ แอบฟังการสื่อสารนะคะ ว่าใครพูด ว่าคุณพูดถึงเขาไหมนะคะ หรือว่าแอบรู้เรื่องราวของคุณ แอบส่องแปดดาบ The Fool นะคะ บางคู่กรณีนะคะ คือรู้สึกเยอะแหละ รู้สึกมากแหละนะคะ ไม่งั้นจะเป็น Hangman แปดดาบทำไมแต่ไม่กล้านะคะ ไม่กล้าเข้าหาเพื่อนๆของเรามีความเห็นไหมคะ เพื่อนๆของเราอาจจะเก๋าหรือหรืออะไรก็ได้นะคะ ในไพ่กองนี้ของเรานะคะ แต่ก็มีความรู้สึกดีหนึ่งเหรียญ แต่ไม่กล้าพูดนะคะ ทำไมไม่กล้าพูดอะตัวเอง The Fool เหมือนกับคุณ คุณอาจจะไม่พร้อมที่จะมีใครหรือเปล่า หรือตัวเขาก็ได้นะคะ ไพ่กองนี้ของเรา อืม หรือในกรณีหนึ่งสองดาบนะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์ คุณอาจจะมีคนอื่นๆอยู่ไหมนะคะ มีคนที่คอยหวงคุณเห็นไหมคะ หรือตัวเขาก็ได้ไพ่สลับกันได้นะคะ เพื่อนๆของเจทีเนี่ยมาแล้วนะคะ The Moon นะคะ ความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่แอบมีใจ แอบรัก แอบชอบนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา ไพ่แอบรักแอบชอบนะคะ ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้อาจจะมีคนอื่นๆอยู่นะคะ ก็ได้นะคะ แต่ก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละนะคะ ที่ต่อกันนะคะ ก็อาจจะเป็นไพ่เก้าถ้วยมาแล้วนะคะ ไพ่สองใบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังหวงความโสด หรือไพ่เก้าถ้วยอาจจะเอ่อเป็นคนที่รักอิสระอยู่ก็ได้นะคะ ไพ่สองใบนี้ The Fool นะคะ ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ อาจจะยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่อยากที่จะต้องการความสัมพันธ์นี้ก็คือ ก็คือแอบชอบอะนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายชอบตัวเองไหมนะคะ ในเพื่อนเพื่อนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา กลัวว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะนะคะ มีคนอื่นๆอยู่หรือเปล่า ไพ่สองดาบนะคะ เนี่ยเหมือนมีมีกำแพงด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราไม่พูดความรู้สึกลึกๆของตัวเองนะคะเนี่ยไพ่ชาริออตเก้าถ้วยนะคะ ยังหวงแหนนะคะ ชีวิตส่วนตัวชีวิตโสดอยู่ก็ได้นะคะ บางคนที่ดีลกันในสถานที่ทำงานนะคะ คือเป็นคนที่หนึ่งเหรียญอะนะคะ คือแอบแอบอะนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้ก็คือแอบชอบอะนะคะ อยากสานความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ แต่เป็นการเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเข้าเข้าหากันแล้วกระทบกระทั่งกันหรือเปล่าไพ่ห้าไม้นะคะ แล้วก็ไพ่แปดดาบนะคะ กลัวกระทบกระทั่งกันไหมกลัวมีปัญหากับคนของคุณไหมด้วย หรือคนของเขาด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา มีความรู้สึกดีรู้สึกเยอะแหละ แต่กลัวไปเป็นเอ่อกลัวความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น Seven of Wands ใบนี้นะคะ ก็คือดูนะคะ ต่างฝ่ายต่างดูเลยนะคะ ดูกันต่อไปไพ่ของธาตุไฟมาสูงนะคะ ไพ่ของคนใจร้อนนะคะ ไพ่ของธาตุลมก็มานะคะ ธาตุดินก็มาแปดดาบธาตุลมนะคะ ซึ่งไพ่กองนี้พวกคุณยังไม่อยากเปิดเผยความรู้สึกกันหรือเปล่านะคะ อาจยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ชอบตัวเองหรือเปล่า เรามาดูซินะคะ ว่าความรู้สึกของเขาลึกๆนะคะ เอาลึกๆเลยนะคะ ไพ่ต่อคุณนะคะ เนี่ยนะคะไพ่ Six of Cups นะคะ อยากเนี่ยเห็นไหมคะ อยากสานสัมพันธ์นะคะ อยากอยากอยากพูดดีๆด้วยตัวเองรู้จัก <laughs> อยากคุยด้วยนะคะไพ่ของ The Star เนี่ยนะคะ ความรู้สึกลึกๆนะคะ คุณ คุณใช่สำหรับเขานะคะ เพื่อนของเจทีนะคะ ไม่รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะคะ ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะไพ่ของ Tower นะคะ เนี่ยรู้สึกว่าคุณตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ อารมณ์ร้อนหรือว่า เป็นคนที่ ชัดเจนนะคะ พูดตรงนะคะ แล้วก็ Two of Cups นะคะ เนี่ย เป็นไพ่ของ เพศเดียวกันก็ได้นะคะ หญิงรักหญิง เอ่อ โทษนะคะ หญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะ เพื่อนของเจทีนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ดุๆนะคะ Tower นะคะ ซึ่งเขาไม่กล้านั่นเองนะคะ เพื่อนของเจทีนะคะ ดุๆหรือคุณเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่เปิดอะ Tower อาจจะเป็นคนที่ดุมาก เป็นคนที่ เขากลัวนะคะ เพื่อนของเจที แต่เขาก็รักนะคะ คือเข้าหากันแล้วไฟกันทะเลาะกันนะคะ ไม่ถูกกันแบบนี้ แต่ก็ยังมีความหวังอยากอยากเข้าหาคุณนะคะ อยากให้การอยากให้ Tower อยากให้กำแพงคุณมันพังลงนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้ของเราเห็นไหมคะ King of Swords Two of Cups King of Swords นะคะ กลัวคุณ กลัวคุณไม่ได้รู้สึกแบบเขานั่นเอง Two of Cups เพศเดียวกันก็ได้นะคะ เนี่ย เจ้านายกับลูกน้องก็ได้ King of Swords ซึ่งเขาเหมือนกับเขาไม่กล้านะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา เขาไม่กล้าเข้าหาเพื่อนๆของเรานะคะ เขากลัวเพื่อนๆของเรา King of Swords เป็นไพ่ที่ดุ ทีเดียวนะคะ อืม ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาจะ take action ไหม เขาเขาถึงขนาดว่าอยากทลายกำแพงของคุณขนาดนี้นะคะ แต่ King of Swords ขึ้นมาเหมือนกับ เขาอยาก take action เหมือนกันนะคะเนี่ย ขอดูความรู้สึกที่เขาจะทำกับเพื่อนๆของเรามีไหมคะ เขาจะทำอะไรให้เห็นไหม ขอดูหน่อยนะคะ Taking Step นะคะเนี่ย ถ้าเป็นไปได้อยากสานความสัมพันธ์ไปแบบ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ อยากอยากให้คุณแบบ เป็นคนโชคดีนะคะ แบบไปกับคุณยาวๆด้วยนะคะ เพื่อนของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เนี่ยเป็นคุณเป็นคนที่ฮิวเขาได้เป็นเพื่อนเขา อยู่เข้าใกล้คุณแล้วมีความสุขคุณเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ คุณไพ่กองนี้ของเราเนี่ย คุณเป็นผู้หญิงที่ หรือผู้ชายก็ได้นะคะ ที่แบบบางครั้งคุณก็ดูอ่อนหวานอ่อนไหวนะคะ อ่อนหวานนะคะ เหมาะเหมาะที่จะเป็น คนที่โชคดีนะคะ ที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆจากเขานะคะ เห็นไหมคะ คุณมีพลังของการ healing healing เขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เขาจะค่อยๆสานความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับเพื่อนๆของเรานะคะ ไม่ให้มันรีบ เพราะมันรีบเหมือนกับเหมือนค่อยๆปรับนะคะ ตัวคุณอาจจะรักอิสระไหม อาจจะมีอีโก้ในตัวเองไหมไพ่ของการกระทบกระทั่งกันบ่อยๆ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ เรามาดูซินะคะว่า ไพ่ Romance Angel ของเรานะคะ guideline ความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ อืม ไพ่กองนี้นะคะ ถ้าแอบชอบหรือว่าอะไรไม่กล้านะคะ เขาก็จะแอบชอบเพื่อนๆของเราเนี่ยนะคะ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้เขา เนี่ยฮันนีมูนนะคะ ไพ่ของการออกท่องเที่ยวไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือว่า หลังแต่งงานนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ เนี่ยแต่งงานเสร็จก็ไปฮันนีมูนนะคะ เนี่ย Give an open mind นะคะ ค่อยๆเปิดใจคุยกันนะคะ เพื่อนของเจทีเขาก็รู้สึกดีแหละนะคะ เพื่อนของเราถ้าคุณ ไม่มีคนของคุณนะคะ เขาไม่มีคนของเขา first นะคะ มันจะมีการตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะคะ This could be the one นะคะ ก็คือนะคะ อาจจะ ได้เปิดใจคุยกันว่า คือคุณเป็น the one ของเขาอะนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าถึงเขาได้ คุณกล้าทะเลาะกับเขา คุณกล้าไฟกับเขา ซึ่งเหมือนกับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละนะคะ ตกหลุมรักในความน่ารัก หรือต่างฝ่ายต่างตกก็ได้นะคะ ในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ ก็พยายามดิวกันดีๆนะคะ อย่าทะเลาะนะคะ <laughs> อย่าทะเลาะกัน มีไพ่ทะเลาะขึ้นตั้งแต่ใบแรกนะคะ ชอบไฟกันพูดกันนะคะ แบบ แต่ก็ยังแอบส่องแอบมองกันอยู่นะคะ ไพ่ King of Swords ก็ส่องนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ แอบดุ เพื่อนๆของเราอาจจะดุก็ได้ หรือตัวเขาก็ได้นะคะ ไพ่สลับกันได้เนาะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา เขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกดีแหละนะคะ อย่ารักเลยแหละนะคะ หญิงรักหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะ เพื่อนๆของเราไพ่กองนี้เนาะ โอเค เจทีไปก่อน อย่าลืมกด subscribe นะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันใน channel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ เจ ที ที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ เรามาดูซินะคะว่าเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ตั้งสมาธินะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เจ ทีขอดูหน่อย เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆของเรานะคะ ขอดูเลยนะคะ นะ <laughs> แป๊บนึงนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ สาวสวยหนุ่มหล่อนะคะ สาวสวยหนุ่มหล่อหล่อหรือเปล่านะคะ ขอดูหน้าหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรมาแล้วนะคะ โอ้โห สาวสวยจริงๆนะคะ เพื่อนๆของเจที รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ อื้อหือ ทั้งสวยทั้งหล่อนะคะ อันนี้ไม่ไม่ใช่เพศเดียวกัน ก็คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ สวยแต่งตัวดีนะคะ รู้สึกคุณมีเสน่ห์นะคะ ตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ The High Priestess คือไม่ว่าคุณจะเป็นคนลักษณะแบบไหน แต่บุคลิกของคุณขึ้นมาก็คือคุณดูดีนะคะ ในแบบของคุณนะคะ ในช่วงวัยของคุณนั่นเอง ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ Strength นะคะ เห็นไหมคะ Working Woman Woman Working Mom นะคะ เนี่ย Knight of Wands นะคะ ดูคุณแบบ no สน no care ใครอะนะคะ คือช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ หลายๆเรื่องเลยนะคะ Strength ของเรา Knight of Wands ด้วยนะคะ ดูคนเป็นคนบุกบุกลุยลุยอะนะคะ เพื่อนของเจทีอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวไหมเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะทำงานเก่งมาก Knight of Wands นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ คือ Knight of Wands ใบเนี้ยนะคะ เป็นคนที่ร้อนแรงนะคะ เพื่อนของเจที Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็สามเหรียญโอ้โห คือไพ่ของ Knight of Pentacles นะคะ คือคุณเป็นคนที่เหมือนไม่สนนะนะคะ ไม่สนไม่แคร์ใครเลยสามเหรียญนะคะ สนแต่เรื่องของตัวเองนะคะ ไพ่กองนี้พวกคุณ พวกคุณอาจจะ ดีลงานด้วยกันหรือเปล่า พอ Knight of Wands ขึ้นแล้วสามเหรียญนะคะ อยู่ที่ทำงานเดียวกันไหมนะคะ ดูคนจะ กำลังสร้างฐานะตัวเองนะคะโห Hierophant ขึ้นนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ รู้สึกเยอะกับเพื่อนๆของเรานะคะเนี่ยรู้สึกร้อนแรงนะคะ ร้อนรุ่มนะคะไพ่ของ The Magician เก่งมากความสามารถนะคะ หลายๆอย่างนะคะ เขาเห็นคุณทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเอง คุณมีความเก่ง มีความสามารถและอีกอย่างคุณเป็นคนใจบุญนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ Strength ขึ้นคู่กับ Magician นะคะ มีทั้งความเก่งและความเก๋าด้วยนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ คือเอาเสือหมอบนะคะ Six of Swords นะคะ อยากเข้าหาเพื่อนๆของเราเหมือนกันนะคะ อืม ขอดูหน่อยนะคะ สิบเหรียญ ดูคุณมั่นคงอ่ะ คุณมั่นคง คุณ ดูคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ มาแล้วนะคะ อ่า Queen of Cup ยังพูดไม่จบเลยนะคะ Queen of Cup แปดไม้นะคะ แอบชอบเพื่อนๆของเรา เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้แอบรู้สึกเยอะ แอบรู้สึกมากนะคะ ดูแอบดิฉันคะแอบข้างหลังนะคะ เพื่อนๆของเจที บางคู่กรณีแอบสานสัมพันธ์กันแล้วนะคะ Queen of Cup นะคะ อยากอยากอยากได้คุณเป็นแม่นะคะ Queen of Cup ดูคุณเป็นคนจิตใจดี บุคลิกดี แต่งตัวดีนะคะ เพื่อนๆของเจทีดู Magician ได้เลยนะคะ เป็นคนละเอียด เป็นคนรอบคอบ เป็นคนที่ เนี่ย น่าทะนุถนอมอะนะคะ อืม เหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหา มี มีอะไรกับใครมากนะคะ แต่นะคะ แต่อย่าให้ดุหรือให้โกรธเพื่อนๆของเรานะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้เขารู้สึก คือคนคนนี้เขาเป็นคนในลักษณะรู้สึก คุณมีความเป็นบ้านด้วยนะคะ สิบเหรียญมีความมั่นคง แล้วก็ เขาเหมือนเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกอบอุ่นนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้มันมีความเร่าร้อนนะคะ อยากเข้าหาอยากเข้าใกล้แบบนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณมีดีในตัวเองอะนะคะสวยหล่อนะคะ แล้วก็หน้าที่การงานคุณก็มั่นคงโอเคนะคะ แบบนี้นะคะ ดูแลตัวเองได้นะคะ ไม่เป็นภาระคนอื่นนะคะ ไพ่แปดไม้เห็นไหมคะ ไพ่แอบชอบคุณและน่าจะแอบชอบมานานแล้ว ไพ่สามเหรียญสถานที่ทำงานด้วยก็ได้นะคะ เนี่ยแอบชอบแอบมองอยู่ข้างหลังแบบเนี้ย ซึ่งบางครั้งเหมือนเจทีรู้สึกว่าเขารู้สึกเยอะกับเพื่อนๆของเรานะคะ ไพ่ไพ่ใบนี้ของเรานะคะ ก็คือ บางครั้งนะคะ เหมือนกับเพื่อนๆอาจจะรู้สึกเหมือนมีคนมองตลอดเวลานะคะ ในกรณีหนึ่งด้วยนะคะ ก็นะคะต่อก็ คือรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ไม่ได้ ไม่เหมือนคนอื่นนะหาไม่ได้นะคะไพ่ของ เอ่อ sixth sense นะคะการมี sense การดูคนออกการมองคนเป็นนะคะคุณ คุณเป็นคนที่เหมือนกับเป็นที่พึ่งพิงให้คนอื่นด้วยนะคะเนี่ยคุณแนะนำคุณอาจจะทำงานเกี่ยว คุณอาจจะเป็น เกี่ยวกับการให้คำแนะนำคนเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเลเวลสูงๆอาจจะเป็น เอ่อที่ปรึกษาหรืออะไรก็ได้นะคะที่สูงๆแล้วนะคะอืมไพ่กองนี้ของเรานะคะคือคุณเป็นคนที่น่าเข้าหาน่าคบน่าคุยด้วยนะคะคุยด้วยแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้พลังจากคุณไปนะคะเพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณมีไอเดียคุณเป็นผู้หญิงไม่ธรรมดาหรือผู้ชายที่ไม่ธรรมดานะคะคือรู้สึกว่าคุณหลายๆคนอยากเข้าหาคุณด้วยนะคะไพ่กองนี้ของเรารู้สึกเยอะรู้สึกมากนะคะ และในกรณีหนึ่งรู้สึกมีคู่แข่งด้วยนะคะเพื่อนของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ อืมอยากจะได้คุณแหละนะคะสิบเหรียญ Queen of Pentacles เอ้ย Queen of Cups คู่กับแปดไม้นะคะคิดวางแผนอยู่ตลอดเวลานะคะอยากเข้าใกล้คุณด้วยบางคู่กรณีนะคะดิวกันแล้วด้วยนะคะ ดิวกันไปแล้วด้วยนะคะเพื่อนๆของเรานะคะ เนี่ยแล้วจะทำยังไงจะได้เธอมาครองนะคะไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วมั้งคะเพื่อนๆของเจที <laughs> โอเคนะคะ เขารู้สึกเยอะรู้สึกมากอย่างนี้ขอดูลึกๆหน่อยค่ะเขารู้สึก อยากจะ รู้สึกอย่างไรกับเพื่อนของเราอีกนี่ก็เยอะแล้วนะคะถึงขนาดอยากเข้าหาอยาก take action นะคะมันมี passion สูงอะนะคะเพื่อนทางร่างกายด้วยนะคะเนี่ย อืมขอดูหน่อยนะคะสามเหรียญคุณเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยสนใจเขาหรือว่าในกรณีหนึ่งคุณดูมีงานอดิเรกทำอยู่ตลอดเวลานะคะไพ่สามเหรียญก้มหน้าก้มตาทำแต่เรื่องของคุณนะคะ Emperor รู้สึกคุณไม่สนใจเขาจริงๆด้วยนะคะคุณมีมาดคุณมีอีโก้ของคุณอะ อืม ไพ่ของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมด้วยนะคะเพื่อนของเจทีไม่กล้านะคะอยากเข้าหาแต่ไม่กล้านะคะ รู้สึกว่าคุณไม่ได้เปิดหรือว่าในกรณีมีความรู้สึกเกรงๆด้วยนะคะเพื่อนของเจทีกลัวคุณจะไม่เปิดนั่นเองนะคะ King of Swords ขึ้นนะคะไม่กล้าคุยด้วยนะคะ Emperor รู้สึกว่าคุณนิ่งๆนะคะ The Fool นะคะ อืม ลึกๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรอีก Queen of Wands เห็นไหมคะ บางคู่กรณีนั่งจ้องกันนะคะอยากเข้าหาอยากเข้าใกล้แต่กลัวความสัมพันธ์นี้จบไปเพราะ passion สูงนะคะ ชอบแหละรักเลยแหละนะคะเนี่ยไพ่แปดไม้อยากสานสัมพันธ์ต่อด้วยแต่มันเหมือนกับ ต้องรอนะคะความอดทนเขาเห็นไหมคะเขา อืมต้องอดทนสูงกับคุณเนี่ยนะคะเพื่อนๆของเจทีนะคะ แล้วก็เหมือนคุณไม่ได้สนใจเหมือนคุณคุณมีอีโก้คุณมีกำแพงนะคะไพ่ของ Emperor นะคะห้าถ้วยนะคะ คือเขาก็รู้สึกแอบนอยๆด้วยนะคะเพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่ตรงนี้เหมือนคุณไม่สน The Fool มีเสน่ห์นะคะ แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงไพ่กองนี้ของเราเลเวลคุณสูงน่าดูนะคะพลังของคุณนะคะเขาดูหน่อยนะคะ แล้วเขาจะ take action อะไรไหมคะเขาเขาจะ take action อะไรเพื่อนๆของเราไหมเข้าหาแบบเนี้ยนะคะ เนี่ย enjoy fun นะคะ เดี๋ยวเขาจะทำให้เพื่อนๆหรือว่าอยู่ใกล้เพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆน่ารักอะนะคะ เหมือนอยู่ใกล้เด็กๆ อย่างเงี้ย เหมือนอยู่ใกล้ อยากดูแลลูกๆของคุณด้วยนะคะ แบบเนี้ยนะคะ อืม เนี่ย commitment <laughs> เห็นไหมคะ ไพ่สิบเหรียญก็บอกอยู่แล้วนะคะ แต่เจทีเปิดเพื่อความมั่นใจนะคะ อ่านสนุกขยายนะคะ เนี่ย <coughs> Travel ตอนนี้อาจจะยังนะคะ ยังไม่เปิด เปิดเผยเท่าไหร่ แต่เนี่ยเขาต้องการคุณแหละนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ Professional Assistant ก็คือพวกคุณสองคนอาจจะโปรด้วยกันก็ได้ ทำงานที่เดียวกันก็ได้ หรือเจ้านายกับเลขาก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่ ที่ต้องดีลกันตลอด เพราะฉะนั้นเขามั่นใจนะคะ หนึ่งกรณีนะคะ เขามั่นใจนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ เขาจะพิชิตใจเพื่อนๆของเรานะคะ ถ้าไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ รักสามเศร้าไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีระยะทางด้วยหรือเปล่าเพื่อนๆของเราที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ Travel นะคะ เขาอาจจะยังตอนนี้นะคะ แต่ในอนาคตเขา take action แน่ๆค่ะ เพราะเขาอยากมีบุตร หรืออยากดูแลคุณกับบุตรนั่นเองนะคะ ถ้าคุณมีบุตร ถ้าคุณไม่มีเขาก็อยากมีลูกกับคุณ หรือว่ามีความสุขกับคุณในบั้นปลายนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนตีเนียนนะคะ สนิทสนมอยู่นะคะ เรามาดูไพ่ Romance Angel หน่อยนะคะ ว่าไพ่ Romance Angel จะขยายไพ่กองนี้ว่าอย่างไรนะคะ อืม separation ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องห่างนะคะ ไพ่กองนี้ของเราอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาไม่เข้ามา มันรู้สึกอยากให้เขาแบบเข้าใกล้ หรือว่าช่วงเวลานี้มันเหมือนเป็นไปไม่ได้นะคะ เนี่ย engagement นะคะ เนี่ย เนี่ยนะคะ การสวมแหวนนะคะ commitment นะคะ เพื่อนๆของเจทีไม่ต้องเศร้านะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ Give your relationship นะคะ เนี่ย a chance นะคะ soulmate นะคะ พวกคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ถ้าตอนนี้คุณต้องแยกกัน หรือตอนนี้คุณยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกไม่เป็นไรนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ไพ่สองใบเนี้ยสามใบเนี้ยนะคะ เขาจะดึงพวกคุณเข้ามาหากันอีกนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า พวกคุณนะคะ เลเวลเดียวกันนะคะ อาจจะคุยกันรู้เรื่องนะคะ เห็นไหมคะ โปรทั้งคู่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ รู้สึกเยอะแบบนี้ใครเลือกไพ่กองนี้นะคะ คอมเมนต์บอกเจทีด้านล่างด้วยนะคะ เจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe นะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนของเจทีที่เลือกไพ่ deck นี้นะคะ เรามาดูซินะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนของเรานะคะ เขาดูหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนของเรานะคะขออีกรอบหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าไปตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อนๆของเจที ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราขอดูเลยนะคะ ไพ่ Seven of Wands นะคะ อืม เขามี passion กับเพื่อนๆนะคะ เหมือนเขาอยากบุกอยากเข้าหาไงไม่รู้นะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ อืม The Sun เห็นไหมคะ Knight of Pentacles นะคะ Seven of Cups ออนไลน์ก็ได้นะคะ เพื่อนของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ โอ้โห เขาอยากเข้าหาเพื่อนๆไพ่ The Sun The Sun ขึ้นนะคะ คุณดูมันมีความเป็นผู้ใหญ่ปนเด็กอะนะคะ Knight of Pentacles นะคะ อยากได้ความสัมพันธ์นี้ Seven of Cups อ่าหนึ่งไม้ออนไลน์ก็ได้นะคะ เนี่ยเขามี passion นะคะหนึ่งไม้มันมีความรู้สึก <coughs> อยู่ใกล้คุณแล้วมันมีไฟในการทำงานด้วยในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ Knight of Pentacles นะคะ ดูสิคะม้าเก้าขารู้สึกคึกคักนะคะ เหมือน Knight of Wands เลยนะคะม้านะคะ Seven of Cups เหมือนกับว่ายังไม่ยังไม่แน่ใจนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ Temperance นะคะไพ่ของธาตุไฟมาสูงนะคะธาตุไฟธาตุลมนะคะธาตุลมยังไม่มานะคะธาตุน้ำนะ Temperance ราศีธนูก็ได้นะคะเพื่อนของเจที The Sun ห้าถ้วยนะคะ เป็นอะไรห้าถ้วยอ่ะตัวเองไพ่คนรักเก่าก็ได้นะคะ เพื่อนของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะไพ่ห้าถ้วยขึ้นนะคะ คนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะไพ่ของ Queen of Cups นะคะเนี่ยนะคะไพ่กองนี้อาจจะเป็นคนรักเก่าน่านนะคะ เป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ ในหนึ่งกรณีนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็อยากจะเข้ามาไฟในความสัมพันธ์ ถ้าไม่ใช่คนรักเก่านะคะ แต่ถ้าเป็นคนรักเก่าของคุณนะคะเขาอยากจะกลับมานะคะ Temperance นะคะ กลับมาง้อคุณหรือขอคืนดีคุณก็ได้ หรือทำมาพูดให้คุณเข้าใจเขามากกว่านี้ ซึ่งเหมือนที่ผ่านมาคุณไม่ยอมฟังเขานะคะ คุณฟังแต่ตัวเอง The Sun The Sun เขาเก่งนะคะสองไม้นะคะ มีระยะทางไหมนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะหนึ่งกรณีคือเป็นคนรักเก่าของเพื่อนๆนั่นแหละนะคะไพ่กองนี้ของเราเนาะเจทีจะได้อ่านง่ายนะคะ หรือในกรณีหนึ่งก็เหมือนกับอาจจะกลัวคุณไม่สนใจไหม Death เหมือน Seven of Pentacles เหมือนคุณมีตัว choice อื่นไหมเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราสามไม้เขารอนะคะ มีระยะทางด้วยไหมไพ่ของธาตุไฟนะคะ เนี่ยนะคะเขาอยากเข้าหาคุณนะคะ Seven of แต่เหมือนกับ The Sun ห้าถ้วยคุณไม่สนใจเขาไหมนะคะ Knight of Pentacles Queen of Cups นะคะ แอบชื่นชม แอบชื่นชอบนะคะ แอบดูคุณตลอดเวลาแบบนี้ Seven of Cups Death แต่เหมือนคุณไม่ได้สนใจเขาคุณมี choice อื่นไหมคะเพื่อนๆของเจทีถ้าคุณมาดูนะคะ แล้วในกรณีหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนรักเก่าของคุณนะคะ คนคนนี้เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ Temperance นะคะ The Sun คุณคือความสุขของเขา ที่ผ่านมาเขาไปเจอกับอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่โดนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาเขาอยากจบความสัมพันธ์ที่เขาไปหรือว่าเขาอยากกลับมาง้อคุณนั่นเองนะคะ Knight of Pentacles นะคะ Queen of Cups คุณคือผู้หญิงที่ดีที่สุดนะคะ ที่ให้เขาที่ support เขาก็ได้ Queen of Cups ดูแลเขาดีนะคะ เวลาเขาเอ่อความรู้สึกของเขาคุณไม่เคยทำร้ายเลยนะคะ แล้วก็ Death ขึ้นมา Seven of Cups แต่เขากลัวว่าคุณนะคะ จะมีตัวเลือกอื่นไปแล้วไหมเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราหนึ่งไม้สองไม้ยังมี passion กับคุณอยู่ ยังถือความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะไพ่กองนี้พวกคุณอาจจะนะคะเอ่อ เลิกกันด้วยสาเหตุอะไรเจทีไม่รู้หรอกนะคะ แต่เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะหนึ่งไม้นะคะ ยัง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 อยากยังถือความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ยังมั่นใจอยู่นะคะ ว่านะคะเขารักคุณนะคะไพ่กองนี้ของเรา Temperance The Sun นะคะ คุณคือความสุขของเขานั่นเองนะคะธาตุไฟธาตุน้ำนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ขอดูหน่อยนะคะ ว่าลึกๆเขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆของเรานะคะ The High Priestess เออ The High Priestess ขึ้นมานะคะ เขากลัวคุณไปมีคนอื่นน่ะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้ หรือว่าคุณไม่แน่ใจในตัวเขานั่นเอง หรือไม่ยกโทษให้เขานั่นเองนะคะ Queen of Pentacles นะคะ เดี๋ยวเจทีขอทีละใบนะคะ ลงมาเยอะเกินไปนะคะ อ่ะ มาแล้วนะคะ King of Swords นะคะ <laughs> คุณจะดุเขาไหมอะคะเรื่องของเจทีเขากลัวคุณดุเขาอะนะคะ กลัวคุณดุเขา Three of Swords กลัวคุณลึกๆแล้วเขารู้สึกว่ากลัว เอ่อคุณไม่ไว้ใจเขาอะนะคะ เพื่อนของเจที Lover นะคะเขายังรักเพื่อนๆของเราอยู่นะคะ ยังรักอยู่นะคะ กลัวคำพูดของคุณนะคะ คุณพูดแรงนะคะ คุณตัดจบแรงนะคะ ถ้าเป็นคนรักเก่าแบบนี้นะคะหกไม้นะคะ เนี่ย กลัวคุณ move on แล้วอะตัวเอง เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้คนรักเก่าของคุณเขากลัวคุณ move on เขากลัวคุณ Lover มีความสัมพันธ์ใหม่แล้วนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นคนรักเก่าของคุณที่คุณมาดูไพ่กองนี้นะคะ อือหือ จะกลัวขนาดนั้นเลยเหรอคะ ขอดูหน่อยนะคะว่านะคะ เขาจะ take action ไหมคะ เพื่อนๆของเจทีคนรักเก่าของคุณ หรือว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณแต่ไม่กล้าในความสัมพันธ์กลัวคุณมีคนอื่น อยู่แล้วหรือมี choice อื่นด้วยนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกแบบ กลัวคุณไม่ชอบเขานะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ <coughs> เขา จะเข้าหาคุณแหละ แต่เขากลัวคุณไม่ชอบเขา กลัวคุณทำเขาเจ็บปวดนะคะ Lover เขารักคุณนะคะ แต่หกไม้นะคะ เหมือนกับว่า เขาจะเข้าหาคุณแหละนะคะ เนี่ย Teacher นะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่ของนี้กองนี้ของเรา อาจจะเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์กันหรือเปล่านะคะไพ่ไพ่ของคนรักเก่านะคะ เคยเรียนด้วยกันมานะคะ เคยอยู่ห้องเดียวกันมาก็ได้นะคะ แบบนี้อืม เป็นคนที่เลเวลสูงไพ่ของรักต่างวัยนะคะ เป็นครูบาอาจารย์หรือเปล่าไพ่กัน โอ้โห เห็นไหมคะ เขาจะลดความคาดหวังนะคะ ถ้าคุณ เขาจะพยายามไม่คาดหวังนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ เนี่ยนะคะเขา เขาแบบ เขายังอยู่ในความเสียดายเพื่อนๆของเราอยู่เลยนะคะ ที่เขา เขาเคยทิ้งความสัมพันธ์ที่ดีๆไปนะคะ เพื่อนๆของเราเหมือนกับว่าเขาไปได้ไปเลือกอะไรที่มันทำให้เขาตอนนี้เขาทรมานนะคะ เนี่ยเขา เขาเขาจะลดความคาดหวังลงนะคะ เหมือนกับเขากลัวคุณจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะไพ่กองนี้ของเรานะคะ เขาเครียดนะคะ เขาจะเข้าหาแหละนะคะ มันยังมีความรู้สึกรักอยู่นะคะขอดูไพ่ Oracle หน่อยนะคะ ว่าจะบอกว่าอะไรนะคะ เจทีขอดูไพ่ของ Dark House หน่อยนะคะ ว่าเขา ทำไมเขาออกจากจุดเขาเครียดนะคะ ตั้งแต่เขาจากเพื่อนๆของเราไปนะคะ เขาหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ เอ่อ ก็คืออาจจะกลัวคนครหานินทาในการกลับมาของคุณหรือเปล่า คนรักเก่านะคะ แล้วก็ในกรณีหนึ่งนะคะ เขายังออก เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ตั้งแต่ไป เขาอาจจะเคยทำผิดกับคุณไว้ไหม ไพ่กองนี้นะคะ สังคมของคุณสังคมของเขาเข้ากันไม่ได้ไหมนะคะ เลยเลิกไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขายังรู้สึกผิด กับเพื่อนๆของเราอยู่เยอะนะคะ อาจจะทำให้คุณโดนครหาติฉินนินทาหรืออะไรก็ได้นะคะ ไพ่กองนี้ นะคะ Let go control issue นะคะ เพื่อนๆของเรานะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ให้ลดลด อ่า อีโก้ลงหน่อยนะคะ ความ control แบบนี้อาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้นะคะ มองเห็นความน่ารักซึ่งกันและกันให้อภัยนะคะ เพื่อนของเจที เป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะคะ ไพ่กองนี้ของเรานะคะ คุณก็มีความ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ คุณก็มีความน่ารัก หรือว่าคุณก็มีความเป็นแม่สูงนะคะ Queen of Cups นะคะ True Love นะคะ ต่างคุณก็รักเขาแหละนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลดลดความเอาแต่ใจหรือความอยากครอบครองทำให้ทะเลาะกันหรือความสัมพันธ์นี้มันกลับมาดีกันไม่ได้อีกนะคะ เพื่อนๆลดลดนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ให้เขาลดลงก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีความรัก ความเข้าใจกันอยู่นะคะ มีความรักกันอยู่ True Love ต่างฝ่ายต่างรัก ต่างฝ่ายต่าง ยังอยาก take care ดูแลกันอยู่นั่นเอง มีความเป็นแม่ มีความชอบในตัวตนของกันและกันอยู่ ก็อยู่ที่เพื่อนๆของเราเลยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ที่คุณจะตัดสินใจ ไปข้างหน้าหรือว่าอยู่ที่เดิมนะคะ เจทีก็ guideline ให้ประมาณหนึ่งเนาะ สำหรับคนที่ดูๆกันอยู่รักๆชอบๆกันนะคะ เขาก็นะคะอยากเข้าหาเพื่อนๆของเราแหละนะคะ แต่อาจจะมีสถานที่ทำงานไหมที่คนหลายๆคนมองแล้วเหมือนกับ เขาไม่อยากคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ แต่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาแอบหลงรักเพื่อนๆของเรานะคะ ก็ประมาณนี้เจทีไปก่อน อย่าลืมกด subscribe นะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ